นี่จ้าผักที่ตีเก็บมาเนาะค่ะพี่น้อง ได้ซ้ำนี่แหละค่ะเดี๋ยวตีจะมาออมค่ะออมอีกแล้วจ้ะ ยอดกำลังอวบๆงามๆเลยจ้ะกำลังกินแซ่บๆนะคะ ยอดอ่อนๆเนาะค่ะ ผักกาดอันนี้มันจะมีรสขมค่ะแต่ว่า ตีก็จะบ่ต้มน้ำถิ่มดอกค่ะเพราะมันยังอ่อนอยู่เนาะตีอยากให้มันขมจักหน่อยจ้ะ จะเอาไปใส่แกงอ่อม แซ่บจ้ะ ใส่ไปเลย กินผักได้หลายจ้ะพี่น้องผักจากธรรมชาติไม่มีสารพิษแต่อย่างใดจ้ะ ตีอันนั้นต้มหม้อเครื่องแล้วจ้ะ แต่ว่าอันนั้นก็สิเด็ดผักใส่เลยเนาะ เอาผักมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งค่ะ ติวซับปีนขึ้นไปบนเขาได้จ้ะนี่ เห็นมันยอดมันอวบมันงามจ้ะก็เลยสะออนเนาะ อุตส่าห์ปีนไปเอาเลยค่ะ งามเนาะค่ะเนาะ ติก็จะจังสีเลย เดี๋ยวจะมันก็ออกดอกแล้วค่ะผักส่วนนี้มันใหญ่เร็วพี่น้องเจอแดดเนี่ยก็ใหญ่ใหญ่แล้วจ้ะ จะออกดอกติก็เก็บแช่ตู้แข็งไว้คือเก่า ไว้เฮ็ดกับข้าวหน้ายามมันบ่มีผักซุมนี้จ้ะ ยามหน้าหิมะเฮาเนาะ นี่ ลวกน้ำพริกก็แซ่บจ้ะ ใส่แกงอ่อมติมักกินแกงอ่อมผักอันนี้จ้ะ ผักกาดหน้าหนาว นะคะเนาะอวบเลยจ้ะ กำลังออกได้หลายค่ะช่วงนี้ เป็นฤดูกาลเพิ่นแล้วเนาะ อันนี้ติจะบ่ต้มน้ำทิ้งเลยค่ะถ้าผู้ใดบ่มักขมต้มน้ำทิ้งน้ำนึงค่ะ แต่ว่าตีอยากให้มันขมจักหน่อยเนาะมันจะได้อวยยั่วดีค่ะ นี่จ้ะ อันนี้ตีแกงอ่อมไก่เด้อจ้ะ ตีกระปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะ พอตีเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งหลายรอบแล้วจ้ะแกงอ่อมเนาะ รอบนี้ก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งจ้ะแต่ว่าจะเอา ผักมาลงให้เบิ่งค่ะ ผักเด็ดทำความสะอาดเรียบร้อยจ้ะ อันนี้บ่ต้มน้ำทิ้งเลยจ้ะใส่ไปแบบนี้เลย ให้มันมีความขมจักหน่อยค่ะ ขมอำลำ แซ่บจ้ะ บ่มีผักอย่างอื่นหรอกจ้ะ พันสิงโตกะบ่ทันได้ไปเก็บมือใหม่ก่อนค่ะ ยาตำแยกะขึ้นก็หน่อยๆค่ะก็เลย เอาแค่นี้แหละเราเก็บมาเราก็กินเลยค่ะสดๆใหม่ๆเนาะ นี่ค่ะ หอมเหิมก็บ่มีดอกจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะนี่ค่ะตีจ้ะฮ้อนๆเลยค่ะ ทำหน้าข้างนอกบ้าน เปลี่ยนบรรยากาศ อันนี้พ่อใหญ่เฮ็ดไว้เมื่อคืนจ้ะ เรากินไปละคืนหนึ่งตีมากินต่อ อันเราเฮ็ด เป็นหมูนะคะ แล้วก็บดใส่พวกเห็ดต่างๆนะคะ เบคอนข้างบนเนาะจ้ะเนาะ กินข้าวเหนียวค่ะมื้อนี้ อายทันทวนเลยจ้ะ ถ้ามันกินข้างนอก จักหน่อยเล่นเบิ่งหนังเสียงดังค่ะ มาเด้อจ้ะ มาเด้อ กินนำกันแซ่บๆ จ้า พ่อใหญ่บ่อยู่ค่ะ พ่อใหญ่ไปปั๊มน้ำมัน ขมอำลำพี่น้อง บ่ได้ขมแฮงเลยจ้ะ ขมแซ่บขมนัว อำลำ เด็กน้อยกินข้าวแล้วจ้ะ เห็นมันงาม ปีนขึ้นไปเอาค่ะ พี่น้องซะ อุ้ย สุกปานนั้นยังเอาอยู่เนาะ เอาสิว่าค่ะ พ่อใหญ่ก็ถ่าย ตอนเมียย่างขึ้นไปปีนเขา เอามาแอบถ่ายค่ะ แซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง มันบ่ได้ขมแฮงจ้ะ แทบจะบ่ขมเลยแหละ ถ้าเพิ่นเริ่มเอาดอกแล้วมันจะไม่ขมอยู่จ้ะ อันนี้บ่ขมเลยแหละพี่น้องเอ้ย เอามาลวกกินน้ำพริกกับแจ่วเนาะ ที่เหลือไว้อยู่จ้ะ เอาไปกินกับป่นกับแจ่วปลาร้า เด้อจ้ะ มาเด้อ กินข้าวนำตีค่ะ ตอนเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องอิ่มแล้วค่ะ แล้วก็พ่อใหญ่โทรมาแล้ว ว่าสิพาไปเบิ่งหมู่เขาเจ้าอะ สิเอาเครื่องหาพวกทอง พวกอันนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยไปติดตามเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ ว่าเพิ่นจะเฮ็ดแบบใดเนาะจ้ะ ตีก็บ่ทันเคยเห็นจักเทื่อหรอกค่ะ เพิ่นจะใช้เครื่องตรวจหาพวกโลหะนะคะ พวกเป็นเงิน เป็นทอง เป็นแหวนอิหยังซี้ต่างๆ เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันนะคะ ค่ะ ตีก็อิ่มแล้วจ้ะ เดี๋ยวเก็บไว้ เดี๋ยวพ่อใหญ่มาหาอีก 5 นาทีค่ะ แล้วพ้อกันเนาะค่ะเนาะ
Kanten, ja. Men det kan jo være en usikker hvis det er det. Det er han grønne kabel, vet du.
เบิ่งที่เพิ่นขุดได้กันเมื่อกี้นี่จ้ะ เพิ่นขุดได้กันเมื่อกี้นี่เนาะ
Der, ja.
ฮะ ว่าได้อุ้ยอันนั้นแม่นอันนั้น เล็กค่ะ เล็กอันนั้นโอ้ very heavy เอามันดูเอาคนเลยนี่นะคะเพิ่นขุดได้เมื่อกี้นี่โอ้
Ja. Hva det kan gjøre?
กระทุง
Det kan være toppen på en gjerdestolpe. Da brukte de å ha
Kan gjøre det òg, ja.
Det er det. Det er sikkert det. Det er det.
เครื่องของเพิ่นนะจ๊ะอันเครื่องของหมู่พ่อใหญ่
Ja, det er noe fint.
โอ้ย
Det er jo greit å finne, ja, men for på.
โอ้ย
Der har han blykul igjen.
Jeg satt på øreklokka nå, Robert, og ikke pip hele tida.
Ja, men derifra og jeg løpet oppover her, så er det mye blykuler, ja.
อุ้ย
Ja, her er ikke så mye blykuler.
Og ta signalet igjen, Robert, att og fram. Ta uten pinpointeren.
อืม
Og så går det 90 grader. Ja, det må jeg
นี่ค่ะพ่อใหญ่เนี่ยเพิ่นเราหาประจำจ้ะเราสิฮู้เทคนิคเนาะสวัสดีครับ
Ja, sagt det kan gjøre blant kork eller
คุณนะ <laughs>
og grove en sånn firkant sånn, så får du på ei pad sånn.
Å, her er surblad, Magnus. Jeg er så glad i surblad. Hei. Hei.
Nei, men det er artig så når du begynner å finne litt, og
Å, det fins det vel. Vi får nå vente jorda, han bonden, da.
เดี๋ยวมันโดดนี่โดดนี่
Det er greit å holde på å finne mye å spre frø utpå.
อย่านี่อย่าเอ้า
Å, det var marsk.
โอ้
Mamma sin.
Ja, ligger oppi der, ja, den der tror jeg.
Det er en spiker.
Nei, det er ikke. Det er i så fall en veldig blank spiker.
Ja.
ฮะ
Merken til mamma.
Gå og lev.
โอ้ย
Så kan jo være en aluminiumsfolie av det. Det er artig å finne det hvis det er av der godsorten der, hva heter det der?
Så ikke det kan være mer nedi?
Ja, skal sjekke det, så.
อ๋อ
Jeg spadde inn den der.
Husker ikke jeg fortalte deg jeg gikk første gangen med vernesko.
Ja.
Jeg holdt på å spade opp hele åkeren.
Og så er det veldig viktig å ha igjen hølet sånn så ikke bonden ser at det er vært muldvarp her.
Ja.
อืม
Det er fra en lekebil, ja.
Ja, det er
Ja, det kan du spiker.
เก็บเลย
Men jeg kan prøve å grave bare for å se. Finne ut akkurat hvor det er så.
อ่ะอ่ะเอาเนี่ยหยุดนี่นี่
Den. Nå blir spaen her.
Ja.
ปุ่นอะเต็มอยู่ดุดเยอะแยะเลย เห็นปะ
Det tror jeg det røsker opp lager eller noe.
นี่นี่เดบิ๊กนี่เห็นบ่นี่เมียผักติ๋วฝรั่งจ้ะพี่น้องหลายหลายไปแกงใส่ปลา
Ja, på meste signalet du grev opp det. Jeg har jo funnet sikkert 10 sånne gamle musketkuler i bly, helt rund.
Ja.
De har brukt på der
Munnladerne, ja.
framladerne, de kalte dem.
โอ้
Forsvant jo nå i hvert fall.
Og han er vel det spikeren en plass.
Sånn pass la. Skal vi se. Ja, ja. Nei, men da går vi videre.
เอา
Jeg tror den er oppe av det. Man kan ha matkoppen nå, vet du, det finner den bak.
Ja.
Den gikk uti på bakken, tror jeg. Ja.
โอ้ยกุนกุนกุนและโรเบิร์ต
Det ikke flere signaler, da.
โอ้ย
Oi! 10 kroner.
<laughs> เอาแข่ง ไง
Og spytt på den.
โอ้ยได้เงินค่ะ
10 kroner.
Ny 10 kroner.
Ja.
Ja, ja, men første
ฮะ
Men du,
mynt.
din første mynt, da?
Ja.
เอาโกชอ
Kan kjøpe den av for 5 kroner.
เอาโกชอ
<laughs>
โรเบิร์ตสินะ
Så Robert fant penger.
เอาแข่งไง
Er det en 10 kroner? Ja, det er det.
Det.
เฮ้ยแข่งไง
Oi! Nummer 2, femøring.
20 kroner.
20 kroner, ja. Jeg tror du må gå i sporet, for det er noen som hadde hull i lomma si her. Det er sikkert noen som har rent på ski eller noe sånt.
ได้เงินอีกแล้วจ้ะ20 คนมื้อนี้ได้ 30 แล้ว
Faen, det begynner å bli timebetaling nå. Gi kron.
Ja, det er i dag det er 30.
Jeg tror jeg vet hvem som har mista pengene nå. Det er ikke meg.
Nei.
Det er han som tok snarveien når han sto på puben.
Jeg må ta en sveip med den søkeren din igjen, tror jeg. <laughs> Ja, det er det.
Var sterka signalet nå.
Den skal jo være der en plass, ja.
Det.
Over en gang til med søppelen, da. Om jeg har fått opp den eller ikke.
Ja, du sveiper etterpå. Jeg har ikke lært meg hvordan vi forandrer frekvens på den, for dem.
Ja, det er kamera.
Jeg tror jeg ser det her, Robert. Hæ? Jeg tror jeg ser søpla her, og der dro du unna. Der, ja.
ฮะ
Ja, men det er ikke sikkert det er søppel.
ไหน เอาได้
Det kan være sølv, dere.
Aluminium.
Æsj! <laughs>
Aluminium, ja.
Ja, ja. Han hadde rett, da. Det er bly.
ฮะ
Ikke bly?
Ja, aluminium.
Ja. Ja, da så.
Ja, det kan jo sånn tube eller noe sånt skit.
Ja, det
Gammel majones.
så sånn ut.
โห
Det var telefonen, altså. Han. Ja, med andre snifferen.
Det er gull?
Dere.
Nei.
Du må holde det foran. For jeg tror ikke den virker som den skal den ennå. Skal ikke være gullring, nei.
Nei, jeg måtte se.
Nei.
Jeg ser at det er der, da.
Kanskje er gull?
Det kan være litt gull,
Ja.
det.
Vi har fått det opp, så det ligger her.
Den er, ja.
Jeg tror det var den kula visst der, så.
Det er gull. อาจจะเป็นทองค่ะ เพราะว่ามันน้อย
Jeg må ha ny batteri der inne.
โอ๊ยนั่น ได้ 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 อาจจะเป็นทองพี่น้อง Ja. นะ Ja.
Der ja. Resten av bila.
มาเนี่ย
Bakluka på bila.
Ja.
Hvor er sjølve bila hen?
<laughs> รถ เศษรถ เตี๋ยวฝรั่งพี่น้องหลายหลายค่ะ เนี่ยผักเตี๋ยวฝรั่งก็อ่อนๆเลยค่ะ
Der.
อันนี้ต้นเลยเลดี้นี่ค่ะ อีกจักหน่อยก็ยาวงามค่ะ มันสิงโตก็เยอะแยะเลย นี่ค่ะ อยู่ข้างบ้านโมค่ะ นี่ยาเลดี้กำลังสิแตกค่ะพี่น้อง มันดุด มันเดือด <laughs>
Ja, det var det, nei.
โก้ แพงไง Money
Det ligger rett under.
Nei, jeg må ta fram det vasspannet, da.
Corona.
Det er flere ting, da.
กูด ฮะ Ja. Nei, jeg kan ikke ete. Ja, jeg ser det.
Hva er det, ja?